ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ห้าเหตุผลลิเวอร์พูลยังมีสิทธิ์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ขอขอบคุณบทความจากบอบู ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ เหตุผลที่บอกว่าทำไมลิเวอร์พูลยังมีสิทธิ์เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ หนึ่ง เส้นทางยังเหลืออีกยาวไกลพอสมควร หากมีชัยในเกมตกค้างจะตามหกแต้ม ซึ่งถือว่าไม่มากเกินไป ยังพอไล่ทัน ถ้าแมนซิตี้เคยชนะ สิบสอง นัดติดต่อกันในซีซั่นนี้ ลิเวอร์พูลก็ควรทำให้ได้มากกว่า ไม่มีใครรู้หรอกว่าแมนซิตี้จะหลุดตอนไหน แต่เวลาหลุดพวกเขาก็จะหลุดดื้อๆ แบบไม่มีปี่มีขลุ่ย และก่อนจบฤดูกาลลูกทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าจะหลุดอีกแน่ๆอย่างน้อยสองนัด สอง อาถรรพ์ความปราชัยในนัดเปิดฤดูกาล พรีเมียร์ลีกผ่านมาจะ ยี่สิบแปด ฤดูกาล ปรากฏว่ามีทีมที่แพ้ในนัดเปิดฤดูกาลแล้วคว้าแชมป์ในบั้นปลายได้แค่สามครั้งเท่านั้น แถมยังเป็นแมนยูไนเต็ดเพียงทีมเดียวซะด้วย สาม พวกเขาจะบุกอัดแมนซิตี้ พลังอำนาจอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง ถึงตอนนั้นเข้าใจว่าลิเวอร์พูลจะอยู่ในสถานการณ์ต้องบุกไปเอาชนะแมนซิตี้ให้ได้ เพียงสถานเดียวเท่านั้น อันเป็นสิ่งที่เจอร์เก้น คล็อปป์และลูกทีมเชี่ยวชาญ สี่ เหตุการณ์กลับมาจากป่าช้า คือทีมจ่าฝูงที่ทิ้งห่าง แปดถึงสิบ แต้มแล้ว สุดท้ายดันว่าวแชมป์ไม่ได้เกิดขึ้นนานแล้ว ฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าห้าถึงหนึ่งเก้าเก้าหก นิวคาสเซิลนำโด่งแล้วไม่ได้แชมป์ ฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถึงหนึ่งเก้าเก้าแปด แมนยูไนเต็ดโดนแซงหลังปีใหม่ ฤดูกาล สองพันสองถึงสองพันสาม อาร์เซนอลพลาดท่า ฤดูกาล สองพันสิบเอ็ดถึงสองพันสิบสอง แมนยูไนเต็ดทิ้ง แปด แต้มแล้วไม่ได้แชมป์ ข้อนี้ไม่มีอะไรแค่เล่าสู่กันฟัง ห้า ลิเวอร์พูลคือเจ้าแห่งการคัมแบ็ก อิสตันบูล สองพันห้า ที่กลับมาหลังโดนนำ สามต่อศูนย์ หรือรอบตัดเชือกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า ที่แพ้บาร์ซ่า สามต่อศูนย์ ในเกมแรก ตอนนี้หงแดงเหมือนตามหลังแมนซิตี้ ศูนย์ต่อสอง แต่ครึ่งหลังเพิ่งผ่านไปไม่กี่นาที วาย เอ็น ดับเบิลยู เอ แพรบแพรบแพรบ โมซาลาห์ยังคงเป็นฮีโร่ของชนชาติอียิปต์เหมือนทุกครั้ง หลังเมื่อคืนนี้กดลูกโทษตัดสินให้อียิปต์ในเวลาที่ทำอะไรโกติวัวไม่ได้ เสมอกัน ศูนย์ต่อศูนย์ จนต้องมาดวลจุดโทษหาผู้ชนะ และก็เป็นอียิปต์ที่แม่นกว่ายิงเข้าทั้งห้าคน ในขณะที่เอริกบายี่ของโกดิวัวยิงพลาด ทำให้อียิปต์ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายศึกชิงแชมป์แห่งทวีปแอฟริกา แฟนลิเวอร์พูลหลายคนกำลังสับสนว่าจะเชียร์หรือแช่งอียิปต์ดี เชียร์เพราะอยากเห็นซาลาห์ได้แชมป์กับทีมชาติ ส่วนแช่งเพราะอยากให้กลับมาช่วยหงแดงไวๆ ผมเคยบอกแล้วว่าถ้าจะแช่งก็ต้องแช่งให้ตกรอบแรกไปเลย เพราะนั่นอาจทำให้โมกลับมาทันเกมคริสตัลพาเลซเมื่อสัปดาห์ก่อนได้ แต่ถ้าเลยรอบแรกไปแล้วต้องเชียร์อย่างเดียวแล้วครับ เพราะกว่าลิเวอร์พูลจะมีโปรแกรมแต่อีกครั้งก็นู่นเลย สิบ กุมภาพันธ์ พบเลสเตอร์ซิตี้ ขออนุญาตไม่นับ เอฟ เอ ครับ ที่ถึงโมกลับมาก็คงไม่ได้ลงสนามอยู่แล้ว ในขณะที่รอบชิงชนะเลิศฟุตบอลชิงแชมป์ทวีปแอฟริกาเตะ หก กุมภาพันธ์ หมายความว่าถึงจะเข้าชิงชนะเลิศยังไงก็กลับมาลงสนามให้หงแดงวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ได้แน่นอน รู้แบบนี้แล้วจะไม่เชียร์ให้รอบรองชนะเลิศเป็นเซเนกัลพบอียิปต์ได้อย่างไรจริงไหมครับ ทั้งโมซาลาห์และซาดิโอ มาเน่ไม่เคยมีถ้วยรางวัลในระดับทีมชาติเลยแม้แต่ครั้งเดียว ดีที่สุดของทั้งคู่คือเป็นรองแชมป์รายการนี้คนละหนึ่งครั้ง ปี สองพันสิบเจ็ด และ สองพันสิบเก้า ตามลำดับ นี่จึงเป็นโอกาสอันดีที่ทั้งคู่จะได้ประดับบารมีด้วยแชมป์ระดับชาติครับ ลุยให้สุดไปเลยโมและมาเน่ เจอกันรอบชิงชนะเลิศให้ได้นะ มิลานแจมลิเวอร์พูลเล็งมาลิกเทียวกองหลังดาวรุ่งชาวเก เอซีมิลานตกเป็นข่าวร่วมวงสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แสดงความสนใจในการคว้าตัวมาลิกเทียว ปราการหลังวัย ยี่สิบ ปีสังกัดชาลเก้ในตลาดซื้อขายนักเตะ ตามการรายงานจากสกายอิตาเลีย โดยเทียวกลายเป็นแข้งตัวแทนของโอซานคาบักในทีมชาลเก้เมื่อเซนเตอร์แบ็กทีมชาติตุรกี ย้ายจากต้นสังกัดมาร่วมทัพหงส์แดงเมื่อครึ่งฤดูกาลหลังของซีซั่น สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนที่ตัวจะย้ายไปเล่นให้กับนอริชในสัญญายืมตัวฤดูกาลนี้ เทียวลงสนามให้กับชาลเก้ ศูนย์สี่ ทุกนัดในศึกบุนเดสลีกาฤดูกาลนี้ ยี่สิบ นัดจากทั้งหมด ยี่สิบ เกมตามโปรแกรม ซึ่งรายงานจากมาเนลบาออกชินีชี้ว่ามิลานได้จับตาสถานการณ์ของเซนเตอร์แบ็กวัยกระเตาะอย่างใกล้ชิด ท่ามกลางความสนใจจากหงส์แดงด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งนี้สัญญาฉบับปัจจุบันของเจ้าตัวกับต้นสังกัดอยู่ยงถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ทำให้ชาลเก้กุมความได้เปรียบในการเจรจา โดยเทียนมีมูลค่าจากเว็บไซต์ทรานเฟอร์มาร์เก็ตอยู่ที่ สี่จุดห้า ล้านปอนด์ ลิเวอร์พูลเอี่ยวสามอันดับแรก ท็อป สิบ การเซ็นสัญญาแย่สุดพรีเมียร์ลีก เปิดผลโหวต สิบ อันดับดีลห่วยสุดของทีมพรีเมียร์ลีก โดย สาม คนแรกเกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูล ขณะที่ดอนนี่ฟานเบกกองกลางแมนยูไนเต็ดติดโผด้วย แฟนบอลในประเทศอังกฤษโหวตให้การย้ายทีมของแอดดี้แคโรหัวหอกร่างโย่งที่อำลานิวคาสเซิลไปอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด เป็นการเซ็นสัญญาที่แย่สุดของพรีเมียร์ลีก ตามผลการสำรวจจากเวอร์จินมีเดีย ศูนย์สอง แคโรที่มีค่าตัวในเวลานั้นอยู่ที่ สามสิบหก ล้านปอนด์ไม่ประสบความสำเร็จในถิ่นแอนฟิลด์หลังยิงไปแค่ สิบเอ็ด ประตูจากการลงสนาม ห้าสิบแปด นัด ช่วงเวลา สาม ปีที่อยู่กับหงส์แดง ส่วนอันดับ สอง การเซ็นสัญญาแย่สุดเป็นของฟิลิเป้ คูตินโญ่กองกลางทีมชาติบราซิล ที่ย้ายจากลิเวอร์พูลไปอยู่กับบาร์เซโลนาด้วยค่าตัวรวมโบนัสอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันสิบแปด ขณะที่ผลโหวตการเซ็นสัญญาแย่สุดอันดับ สาม ก็ยังเกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลโดยเป็นดีลของเฟร์นันโด ตอเรสกองหน้าสเปนิชที่อำลาหงส์แดงไปอยู่กับเชลซีเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ด้วยค่าตัว ห้าสิบสอง ล้านปอนด์ สิบ อันดับผลโหวตการเซ็นสัญญาแย่สุดของทีมพรีเมียร์ลีก หนึ่ง แอนดี้แคโร นิวคาสเซิลไปลิเวอร์พูล สามสิบหก ล้านปอนด์ ปี สองพันสิบเอ็ด สอง ฟิลิเป้ คูตินโญ่จากลิเวอร์พูลไปบาร์เซโลนา หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านปอนด์ ปี สองพันสิบแปด สาม เฟร์นันโด ตอเรสจากลิเวอร์พูลไปเชลซี ห้าสิบสอง ล้านปอนด์ สองพันสิบเอ็ด สี่ อังเคล ดิมาเรียจากเรอัลมาดริดไปแมนเชสเตอร์ หกสิบเจ็ด ล้านปอนด์ สอง พันสิบสี่ ห้า แดนนี่ ดริงบอเตอร์จากเลสเตอร์ไปเชลซี สามสิบสี่ ล้านปอนด์ปี สองพันสิบเจ็ด หก อเล็กซิส ซานเชสจากอาร์เซนอลไปแมนเชสเตอร์สลับขั้วกับเฮนริก มาคิทยานปี สองพันสิบแปด เจ็ด นิโคลา เปเป้จากลิวไปอาร์เซนอล เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ปี สองพันสิบเก้า แปด มาริโอ บาโลเตลลี่จากเอซีมิลานไปลิเวอร์พูล สิบแปด ล้านปอนด์ปี สองพันสิบสี่ เก้า ดอนนี่ ฟานเดเบกจากอาแจ็กซ์ไปแมนยูไนเต็ด สามสิบห้า ล้านปอนด์ปี สองพันยี่สิบ สิบ ไมเคิล โอเว่นจากเรอัลมาดริดไปนิวคาสเซิล ยี่สิบสอง ล้านปอนด์ปี สองพันห้า ลิเวอร์พูลจ้องดีบาลา สเปอร์ลุ้นดีอาร์ส อัปเดตข่าวเด่นตลาดนักเตะ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นที่แน่นอนแล้วว่านิคลาส ซูเล่ปรากำลังจอมแกร่งไบเยิร์นมิวนิกจะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์หลังจบซีซั่นนี้ หลังได้รับการยืนยันจากปากของ ซี อี โอ คนดังแห่งค่ายเสือใต้ ขณะที่คริสตัล พาเลซของกุนซือแพทริก เวียร่ากำลังพยายามอย่างหนักที่จะยืมดอนนี่ ฟานเดเบกจากแมนยูไนเต็ด ทว่าในรายของเจสซี่ ลินการ์ดมีแนวโน้มที่ต้องทนอยู่กับปีศาจแดงต่อไป ส่วนข่าวคราวและความเคลื่อนไหวอื่นที่น่าสนใจมีอะไรอีกบ้างนั้น เรามาดูกัน Official วูฟแฮมตันวันเดอร์ทำการซื้อขาดฮวางฮีชานกองหน้าทีมชาติเกาหลีใต้มาจากอาร์เบไลป์ซิกโดยราคา สิบหก ล้านยูโร โดยนักเตะจะโดดประกาศเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นโมลินิวสเตเดียมแบบยาวๆ ถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก Official วัตฟอร์ดคว้าซามูเอลคาลูปีกชาวไนจีเรียมาจากชีรงแดงบอกโด โดยราคา สองจุดห้า ล้านปอนด์ โดยคาลูเซ็นสัญญาร่วมทัพแตนอารวาสถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า Official โอลิเวอร์คานประธานบริหารไบเยิร์นมิวนิกยืนยันว่านิคลาส ซูเล่เซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งทีมชาติเยอรมนีจะไม่เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสร และเตรียมอำลาถิ่นอาริอันส์อารีนาแบบไร้ค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้ โอลิมปิกลียงตกลงขายบรูโน่ กิมาไรส์กองกลางชาวบราซิเลียนให้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเรียบร้อยที่ราคา สี่สิบ ล้านยูโร แต่ดีลยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน อินเตอร์มิลานบรรลุข้อตกลงยืมตัวโรบินโกเซนแบ็กซ้ายทีมชาติเยอรมนีของอาตาลันตาเป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับมีเงื่อนไขบังคับซื้อขาดที่ราคา ยี่สิบห้า ล้านยูโร โดยโกเซนจะเข้ารับการตรวจร่างกายและเซ็นสัญญากับงูใหญ่วันพฤหัสบดีนี้ ข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน นอกจากนี้งูใหญ่เตรียมที่ได้เฟลิเป้ ไกเซโด หัวหอกจอมเก๋าชาวเอกวาดอร์ของเจโนอีกราย โดยเป็นดีลแบบสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาล ข่าวจากสกายสปอร์ตอิตาเลีย แอตเลติโกมาดริดบรรลุข้อตกลงคว้าตัวดานิเอล วาส ฟูลแบ็กทีมชาติเดนมาร์กของบาเลนเซียเป็นที่เรียบร้อย โดยวาสเตรียมเซ็นสัญญาร่วมทัพตราหมีถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม ข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน ปอร์โตปฏิเสธข้อเสนอเงิน สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านยูโร ที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ยื่นมาขอซื้อตัวลุยดิอาสปีกตัวเก่งทีมชาติโคลอมเบีย อย่างไรก็ตามการเจรจาระหว่างสองสโมสรยังคงดำเนินต่อไป โดยไก่เดือทองรู้ว่าเรื่องสัญญาไม่ใช่อุปสรรค เพราะตัวนักเตะมีความฝันที่จะย้ายมาโชว์เพลงแข้งในเวทีพรีเมียร์ลีกอยู่แล้ว ข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน โอกาสที่อาร์เซนอลจะเซ็นสัญญายืมตัวอาตูเมโลกองกลางเลือดซัมบ้าของยูเวนตุสมีน้อยลงเรื่อยๆ เนื่องจากไอ้ปืนใหญ่ต้องการยืมตัวดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีมาใช้งานแค่จบฤดูกาลนี้เท่านั้น ทว่าม้าลายต้องการดีลแบบ สิบแปด เดือน ข่าวจากเดวิด ออสติน นอกจากนี้อาร์เซนอลกำลังมองถึงความเป็นไปได้ที่เซ็นสัญญากับดักกาสลุยกองกลางทีมชาติบราซิลของแอสตันวิลล่าโดยปัจจุบันลุยเหลือสัญญากับสิงห์ผงาดอีกแค่ สิบแปด เดือน และยังไม่รับข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่จากต้นสังกัด ข่าวจากเบอร์มิงแฮมเมล แอสตันวิลล่าสนใจที่ดึงโรดิโกเบนตันกูกองกลางชาวอุรุกวัยของยูเวนตุสทว่าพวกเขาไม่พร้อมจ่ายค่าตัวระดับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านยูโรตามที่มาหลายเรียกร้องข่าวจากกาเซต้าเดโลสปอร์ต แมนยูเต็ดพร้อมปล่อยตัวเจสซี่ลินการ์ดกองกลางเลือดพรีให้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดยืมใช้งานถ้าหากสาลิกาดงช่วยออกค่าเหนื่อยนักเตะแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และจ่ายค่ายืมตัว สองจุดห้า ล้านปอนด์ นอกจากนี้นิวคาสเซิลจะต้องให้เพิ่มอีก สิบสอง ล้านปอนด์ด้วยถ้าหากรอดตกชั้นในซีซั่นนี้ซึ่งรวมๆแล้วนิวคาสเซิลอาจต้องใช้เงินสูงกว่า สิบห้า ล้านปอนด์เพื่อดึงลินการ์ดสู่ถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์คข่าวจาก อี เอส พี เอ็น ล่าสุดนิวคาสเซิลซอแววล้มแผนล่าตัวลินการ์ดเพราะไม่พอใจแมนยูเต็ดที่เรียกร้องมากเกินไป ข่าวจากเทเลกราฟ คริสตัลพาเลซยังคงอยู่ในช่วงเจรจากับแมนยูเต็ดเกี่ยวกับดีลยืมตัวดอนนี่ฟานเดเบกกองกลางชาวดัตช์โดยที่แพทริกวิเอร่าผู้จัดการทีมดีอีเกิลส์มีส่วนอย่างมากในการผลักดันดีลนี้ ข่าวจากฟาบริโซโรมาโน บาเลนเซียได้มีการสอบถามขอยืมตัวฟานเดเบกเช่นกันแต่ตัวนักเตะมีแนวโน้มที่จะเลือกอยู่โชว์เพลงแข้งในเวทีพรีเมียร์ลีกต่อไปและตอนนี้กำลังเจรจากับคริสตัลพาเลซ ข่าวจากฟาบริโซโรมาโน เซาแธมป์ตันต้องการซื้อขาดอาร์มันโดโปรยาหัวหอกดาวรุ่งทีมชาติอัลเบเนียที่ยืมมาจากเชลซี โดยเตรียมยื่นข้อเสนอเงิน ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ให้สิงห์บลูพิจารณาข่าวจากฟาบริโซโรมาโน เปาโลดิบาลากองหน้าจอมเทคนิคชาวอาร์เจนตินที่กำลังจะหมดสัญญากับยูเวนตุสหลังจบฤดูกาลนี้และไม่น่าจะมีการต่อสัญญาออกไปได้รับการติดต่อจากลิเวอร์พูล โดยหงแดงหวังเซ็นฟรีช่วงซัมเมอร์นี้ข่าวจากตูโต้แมกโตเว็บ ถึงแม้ฟิออเรนติน่าตกลงขายดูซานบราโฮวิชหัวหอกตัวเก่งเลือดเซิร์ฟให้ยูเวนตุสเรียบร้อยทว่ามาลายังปิดดีลไม่ได้โดยตอนนี้พวกเขากำลังหาทางออกเกี่ยวกับเรื่องสัญญาของวลาโฮวิชรวมถึงค่าใช้จ่ายที่จะต้องมอบให้เอเย่นของนักเตะ ข่าวจากฟาบริโซโรมาโน บาร์เซโลนากำลังวางแผนที่หาเงินให้ได้หนึ่งร้อยล้านยูโรเพื่อเอาไว้ล่าตัวเออร์ลิงฮาแลนด์ยอดดาวยิงบริเซียดอร์ทมุนด์ช่วงซัมเมอร์นี้ข่าวจากโก เรอัลมาดริดไม่พร้อมปล่อยตัวลูก้าโยวิชหัวหอกสำรองที่กำลังมีข่าวกับอาร์เซนอลในเดือนนี้เนื่องจากคาริมเบนเซม่ากองหน้าตัวหลักกำลังเจอกับปัญหาบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาเล่นงาน ข่าวจากมากา ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจสามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ